ค่ะและโทรทัศน์ของอสมทก็ได้รายงานข่าวการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในวันนี้มาเป็นระยะระยะแล้วนะคะตอนนี้ก็คงจะเข้มงวดและตื่นเต้นเข้าไปทุกทีตอนนี้ก็อยากจะ เชิญไปที่คุณสมเกียรติซึ่งรออยู่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแล้วเป็นการถ่ายทอดสดนะคะถ้าคุณสมเกียรติพร้อมแล้วก็เชิญเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณกรรณิกาครับตกลงวันนี้ใครต้องไปขึ้นศาลก็เลยไม่ได้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครนะครับขณะนี้ทีมงานของเรายังคงทำงานอยู่นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของการทำงานของฝ่ายข่าวของอสมทนะครับซึ่งก็ทำงานกันมาตั้งแต่ เช้าจนกระทั่งถึงขณะนี้ต่อไปนี้ก็จะเป็นรายงานผลของคะแนนล่าสุดนะครับจากเท่าที่เราได้รับมาได้ก็ขอให้โปรดดูในเครื่อง Teletext หรือข่าวอิเล็กทรอนิกส์ของเรา ซึ่งขณะนี้ก็ได้คะแนนอย่างนี้นะครับก็ตามที่เห็นข้างบนนั้นหมายเลขแปดตอนนี้มาเป็น หนึ่งแสน เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสาม คะแนนแล้ว แล้วก็นอกจากนั้นคะแนนของหมายเลขอื่นๆนะครับก็จะเห็นว่าของหมายเลขสี่ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบหก คะแนน และนอกจากนั้นก็มีหมายเลขเจ็ด ห้าหมื่นหกพัน กว่าคะแนนและหมายเลขสาม สองหมื่นหกพัน กว่าคะแนนก็จะเห็นว่าคะแนนในช่วงนี้ก็ค่อยๆทิ้งอยู่ใน ลักษณะหรือรัศมีเดิม จากนั้นแล้วนะครับเราก็หลังจากที่พลตรีจำลองศรีเมืองได้รับ ขณะนี้เราคาดว่าตามการคาดการณ์ของทีมงานของเราคาดว่าพลตรีจำลองศรีเมืองจะได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าการกรุงเทพมหานครคนใหม่อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของพลตรีจำลองศรีเมืองผู้ซึ่งจะเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ครับ
พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่ได้กรุณาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ มากกว่าการเลือกตั้งคราวที่แล้วอย่างมากมาย แม้บางแห่งฝนจะตกหนักก็ตามเนี่ยถ้าผมคิดว่าทำให้ หลายๆท่านไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเริ่มมีความหวังขึ้นมาว่าการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นประเด็นหนึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของการปกครองระบอบประชาธิปไตย ได้เริ่มมีความคึกคักขึ้นแล้ว ผมอยากจะเรียนให้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทราบก็คือว่าการหาเสียงครั้งที่แล้วแล้วที่ผ่านมานั้นโดยความรู้สึกส่วนตัวผมแล้ว เห็นว่าเป็นเรื่องที่ สนุกครับส่วนตัวผมเนี่ยทั้งสนุกทั้งเหนื่อยด้วย ได้รับความเห็นอกเห็นใจจากพี่น้องชาวกรุงเทพทุกแห่งหนที่เราไปหาเสียงมา แล้วก็เห็นว่าท่านทั้งหลายก็ได้แสดงการสนองตอบ โบกไม้โบกมือยิ้มแย้มแจ่มใสบางท่านก็เข้ามาขอลายเซ็นบางท่านก็มาขอถ่ายรูปด้วยอันนี้แสดงว่าท่านได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ท่าน ตั้งใจจะไปเลือก แต่ก็ยังไม่มั่นใจเท่าที่ควรครับเพราะว่าเรื่องอย่างนี้ถ้าจะมาถามกันว่าก่อนการเลือกตั้งนี่มีความมั่นใจแค่ไหนก็ต้องตอบไปทุกครั้งนะครับว่า บอกว่ามั่นใจนั้นไม่ได้เพราะเราก็ยังทายจิตทายใจท่านพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครไม่ได้จนกระทั่งถึงวินาทีนี้จึงจะพอทราบได้ว่าท่านได้มีความเมตตากรุณาและเห็นว่าผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ท่านได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วที่จะเข้าไป ในกรุงเทพมหานครเพื่อเข้าไปเป็นผู้รับใช้ท่านในการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ในการหาเสียงนั้นผมไม่มีความวิตกอะไรเพราะคิดว่า ตื่นเช้ามาก็ออกไปหาเสียงตามหน้าที่ ที่มีความคิดตะขิดตะขวงอยู่นิดๆก็คือว่า ในตอนที่จะไปปราศัยในแต่ละที่ ยังนึกไม่ออกว่าผลมันจะออกมายังไงไม่ทราบว่าพี่น้องประชาชนจะมาฟังแค่ไหนถ้ามาฟังน้อยๆการพูดมันก็คงจะไม่มีรสชาติแต่ปรากฏว่าทุกที่นะครับแน่นเกินคาดเกินกว่าที่เราหลายๆคนจะคาดไว้เรื่องนี้ก็ต้องขอขอบคุณต่อพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่ได้ติดตาม ผมและกลุ่มรวมพลังมาโดยตลอด อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่า มีอุปสรรคอะไรไหมเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง ถ้าจะว่าถึงอุปสรรคอย่างแท้จริงแล้วมันไม่มีหรอกครับเพราะเราหาเสียงไปตามมีตามเกิดเริ่มตั้งแต่การหาเสียงโดย วันแรกๆไม่มีเงินสำหรับหาเสียงโดยเฉพาะ หาเสียงไปหาเสียงไปเสร็จแล้วไม่นานนักเสียงก็มาพร้อมกับเงินเสียงมาพร้อมกับข้าวของให้เรายืมเสียงมาพร้อมกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มาสนับสนุนเรา เรื่องนี้ยิ่งเพิ่มกำลังกายกำลังใจเราอย่างมากมายทีเดียวในการหาเสียงต่อๆไป ผมได้ถามคณะ ผู้ร่วมงานเราทุกคนก็บอกว่าหาเสียงด้วยความสนุกหาเสียงด้วยความปลื้มปิติเพราะไปที่ไหนก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้อง ชาวกรุงเทพอย่างมากมายทีเดียวเรื่องนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ไว้อีกครั้งหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะอดที่จะขอบคุณไม่ได้ก็คือเพื่อนสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์รวมไปจนกระทั่งถึงสื่อมวลชนจากต่างประเทศอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นและอเมริกาเป็นต้นที่ได้ให้ความกรุณามาสนใจ ในการเลือกตั้งคราวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาสนใจกลุ่มรวมพลังและตัวผมอย่างมากมายทีเดียวยิ่งเพิ่มความคึกคักให้กับการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นทวีคูณทำให้ประชาชนก็พลอยคึกคักตามไปด้วย ถ้าลำพังผมและกลุ่มรวมพลังออกไปปราศัยที่ไหนก็ตามออกไปหาเสียงที่ไหนก็ตามถ้าท่านไม่ ได้ นำมาออกเป็นข่าวให้ประชาชนรู้ ผมเชื่อแน่เหลือเกินครับว่าการเลือกตั้งคราวนี้คงจะไม่คึกคักเท่าที่ปรากฏมาแล้วอย่างนี้ ก่อนการเลือกตั้งนั้น ผมมีความเห็นว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยยากอะไร เพราะว่าเคยเห็นที่เขาเลือกเลือกตั้งกันมานะครับคิดว่าคงจะไม่ยากเท่าไหร่แต่เมื่อลงมาเลือกตั้งจริงๆแล้วก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ากรุงเทพมหานครนี้มีพื้นที่ตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินหาเสียงเท่าไหร่ก็หาไม่หมดนะขณะนี้ก็ยังเหลืออยู่เป็นปึกนะฮะที่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครบอกว่าให้ไปปรากฏตัวที่นั่นให้ไปปราศัยที่นี่ตรงนั้นก็อยากจะพบหน้าตรงนี้ก็อยากจะฟังเสียงเราก็ไปไม่หมดนะเพราะพื้นที่กว้างใหญ่มากเพราะฉะนั้นผมจึง
ครับท่านผู้ชมครับยังมีคำให้สัมภาษณ์ของพลตรีจำลองศรีเมืองอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราในระยะต่อไปนะครับเราจะให้ท่านได้ชมกันนอกจากนั้นภรรยาของท่านก็พูดกับเราแล้วด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศการหาเสียงและมีเรื่องอื่นๆอีกแยะทีเดียวซึ่งกำลังจะทยอย
ประสบกับตัวเองว่า
ออกอากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมจากข่าวร่วมช่องเก้าอสมทและช่องสามของอสมทในขณะนี้และหลังจากนั้นต่อไปนะครับตอนนี้ขอเชิญลงไปที่คุณทวีศักดิ์มลาสารทางศูนย์ควบคุมของกทมข้างล่างครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็ ขอพาท่านมายังศูนย์อำนวยการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับในศูนย์คอมพิวเตอร์เป็นซึ่งเป็นศูนย์รวมคะแนนขณะนี้ เราได้ดูตามคอมพิวเตอร์ที่ทาง กรุงเทพมหานครได้ รวบรวมไว้ทั้งหมดนะครับก็มีทั้งหมดพันกว่าหน่วย ผมจะรายงานคะแนนล่าสุดที่ท่านได้ทราบนะครับ เป็นรายงานจากทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยนะฮะจาก สองพันแปดร้อยยี่สิบสาม หน่วยเลือกตั้งนะครับก็หมายเลขแปดคือพลตรีจำลองศรีเมืองยังคงนำอยู่ได้คะแนนถึง สองแสนสี่หมื่นสองร้อยสามสิบเอ็ด คะแนน ส่วนหมายเลขสิบนะซึ่งเป็นคะแนนต่ำสุดก็คือ นางสุนารีสันติธรารักษ์ได้หกร้อยสี่สิบสองคะแนนครับนี่เป็น รายงานจาก หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยนะฮะจาก สองพันแปดร้อยยี่สิบสาม หน่วยเลือกตั้งซึ่งรายงานเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา สามสิบนาทีครับขณะนี้ก็ มีรายงานเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด หน่วยครับ หมายเลขหนึ่งนายอดิศรอิศรีได้ สามพันสามร้อยสี่สิบสอง คะแนน หมายเลขสองนายสมิทสมิทธินันได้ สองร้อยห้า สองพันห้าร้อยสิบห้า คะแนน หมายเลขสามนายมงคลศรีมโรจน์ได้ สามหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน หมายเลขสี่นายชนะรุ่งแสงได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน หมายเลขห้านายชิงชัยต่อประดิษฐ์ ได้ แปดพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน หมายเลขหกนายอนันต์ภักดิ์ประภัยได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก คะแนน หมายเลขเจ็ดพลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์เกียรติจันทร์ประวิตรได้ เจ็ดหมื่นสองร้อยห้าสิบ คะแนน หมายเลขแปดพลตรีจำลองศรีเมืองได้ สองแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเก้า คะแนน หมายเลขเก้าพันตำรวจเอกพิเศษเขียนรัตนสุวรรณได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม คะแนน และหมายเลขสิบนางสุนารีสันติธรารักษ์ได้ หกร้อยห้าสิบ คะแนนเท่าเดิมครับจาก หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด หน่วยจาก สองพันแปดร้อยยี่สิบสาม หน่วยนะครับนี่เป็นผลคะแนนของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครซึ่งในขณะนี้ฝ่ายข่าวช่องเก้าของอสมทกำลังพาท่านผู้ชมมาที่บริเวณศูนย์ คอมพิวเตอร์นะครับและภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็น เป็นช่วงเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่เขตต่างๆได้นำคะแนนจากหน่วยเลือกตั้ง มาเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รับ รับเสร็จแล้วก็จะส่งต่อไปยังศูนย์คอมพิวเตอร์ ส่วนหนึ่งเลขส่วนหนึ่งก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ซึ่งจัดเตรียมมาทั้งหมดห้าร้อยกว่าท่านเนี่ยได้รวบรวมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเข้าใจว่าในขณะนี้คะแนนก็คงจะมีตัวเลขเพิ่มเติมมาอีกแล้วนะครับเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก หน่วยแล้วนะครับ ก็หมายเลขสี่ครับนายชนะรุ่งแสงได้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยหก คะแนน หมายเลขเจ็ดพลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์เจิดจันทร์ประวิตรได้ เจ็ดหมื่น เจ็ดร้อยห้าสิบห้า คะแนน หมายเลขแปด พลตรีจำลองศรีเมืองได้ สองแสนสี่หมื่นหกร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนครับ นี่เป็นคะแนนล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับจาก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก คะแนนส่วนหมายเลขสิบสุดท้ายนะครับนางสุนารีสันติธรารักษ์เท่าเดิมครับหกร้อยห้าสิบหกคะแนนคือหกห้าหกครับ